สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะโทรหาแม่ขอนแก่นครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาหลายมาครับผมเนาะ อยากให้เน้นย้ำ เลขของแม่ขอนแก่นให้แน่ครับผม เพราะว่าครับ งวดที่แล้วแม่ให้เข้าครับผมเนาะศูนย์สามครับ ให้วิ่งเจ็ดกับสามบนครับผมเนาะเข้าที่ศูนย์สามบนครับ สามตัวแม่ให้เจ็ดศูนย์สามครับ เลขออกเก้าศูนย์สามครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ครับผม ของงวดที่แล้วครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ้งครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อโทรหาแม่ขอนแก่นครับผมเนาะ ลองเบิ้งครับผม ลองเบิ้งครับผมเนาะ แม่จะรับสายบอครับ เพราะว่า บ่ได้นัดแม่ไว้ครับ สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า
ครับ ครับผมแม่
แม่ยังเอาโค้งสุดท้ายติ
<laughs> ครับผมแม่ครับผมโค้งสุดท้ายครับ อยากให้
มาขันแม่แม่เบาเนาะ มันมันมันก็ตามสูตรของแม่ค่า
ครับผม
เอฟ ซี บ่มักก็อย่าว่าแม่ต่อเนาะ
ครับผมแม่
แม่ยังยืนยันอยู่ตัวเดิมอยู่เด้ แม่ว่าไผสิวางได้ก็สั่ง สูตรไผสูตรมันสูตรแม่แม่ยังว่าเก้าเป็นตัวเด่นแปดแม่ก็บ่ให้ความสำคัญซ้ำน่ะนะ
อ๋อครับผม
แม่ให้แม่ว่าอยู่ที่เก้า คันเก้ามาแม่ก็ยังว่าเป็นยังบ่ได้แม่ยังว่า ก็เป็นได้เก้าคันแม่นเก้าสี่กับสี่มันก็เป็นได้เก้าสี่เท่านั้นแหม่
เป็น เก้าซี่ที่แม่
แม่น
โอ้ครับ
ถ้าอยู่กับหนึ่งล่ะแม่ก็เริ่มบ่มั่นใจว่าหนึ่งมันสิอยู่หลักสิบบ่
ครับผมแม่
แต่อยู่ในในโพของแม่มันเป็นสิบเก้านะ
ครับผมเห็นอยู่ครับผมแม่
ปานนี้หนังสือแม่แม่เป็นคนซื้อหนังสือมายืนยันนำนะ
ครับ
มันสิแม่นย้ำบางวันนี้มันบอกว่าหนึ่งดับหลัก สิบบน จังซี่เนี่ย
อ๋อ ครับผมแม่
แต่อันมันจะเป็นได้บ่เก้าหนึ่งนะแม่วางซี่นั่นล่ะตัวหนึ่งก็คือยังหนึ่งเก้านั่นล่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ย
ครับผมแม่ แล้วแม่ครับผม
อืม มามาวัดแม่น
แม่
วางไหน
แม่ครับ งวดที่แล้วแม่งวดที่แล้วแม่ว่าเจ็ดถ้าเจ็ดมามันได้เจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะถ้าสามมามันได้สามศูนย์ศูนย์สามเข่าศูนย์สามแม่
วางไหน แม่น งวดนี้คือกัน
<laughs> แม่นขึ้นแม่นให้แม่ครับผม
มันอันเลขเลข เลขกลุ่มนี้แม่มันอยู่กับ อยู่กับกลุ่มหนึ่งของแม่ตัวกลุ่มนั้นเป็นกลุ่ม ตลอดชีพเลยเด้
ครับผมแม่
คันเฮ็ดออกมาคันไปยืนยันอยู่กับกลุ่มนั้น มันก็สิค่อนข้างสร้างความมั่นใจให้แม่น่ะนะ
อ๋อครับ
แม่นตั้งแต่สิบเก้ามา มันมี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหาแม่ จังสิหมู่แม่คันคันว่าโทรมาหามันก็สามารถเว้ากันได้คักเนาะ
ครับผมแม่ <laughs>
แม่น
บ่เป็นหยังครับผมแม่ครับผม
วันนี้แม่ว่าเก้าสี่
แม่ครับบ่เป็นหยังครับผมอยากให้แม่ฟันธงเลยครับผมโค้งสุดท้ายแหละครับผม
แม่กับฟันเก้าสี่นี่ล่ะแม่นกับแม่นบ่แม่นก็อย่าว่ากันเถอะมันเป็นสัญจรเนาะ
ครับผมแม่
ถ้าบ่แม่นสัญจรแม่ฟันได้ตัวเดียวเก้าสี่เลยล่ะ
เก้าสี่ที่แม่
แม่ว่า แม่นแม่บ่ได้ว่าเลขคนอื่น
อืม
ดีบ่ดีได้เพิ่นก็สิดีของไผของมันน่ะนะ
ครับผมครับ <laughs>
สำหรับแม่ว่าเก้านี่มันตันทางแม่หมดเลย
ครับ
แม่ไปบ่ได้จักตัวเก้านี่ได้ตัวเดียวแต่เก้า สี่เลยนะ
เก้าสี่ที่แม่ อ
แม่นื
ม
เก้าสี่ตัวเดียว
ครับผม
ค่อนข้าง แม่ค่อนข้างมั่นใจอยู่ได้ไปยังว่าคันว่าแม่นสัญจรแม่สิฟันคือศูนย์สามเลยเด้
อ๋อครับ
แม่นแต่นี่มันเป็นสัญจรแปลงค่อยว่าจังสั้น
ครับผม
แม่ก็ให้ ทุกซ่องก็ยังสิเลขตั้งหลักแม่มีเก้ามีศูนย์มีสามมีสี่
อ๋อครับ
เลขเลขหลักหน่วยของเพื่อนแม่มามันกะหาละแกกะหน่วยกะสิบมันยังมี สามมีห้ามีแปดมีเก้าอีกไหม
ครับผมแม่
แม่น
อ๋อ
อยู่ที่เก้านั่นล่ะแม่นกับแม่นบ่ได้หมดหลายบาทดอกกะจังจัดขัดกับพานเนาะ
ครับผมแม่เอาแม่ครับผม จะให้แม่ฟันธงโค้งสุดท้ายเอาบนนี่แม่เอาบอกบอกบนครับผมมานี่
จ้ะ แม่ให้เก้าสี่
ครับผมเอาไหมแม่ครับผมคิดไหม
แม่ แม่เอาไม่ว่าเอาไม่แม่ก็ให้โตเดียวนี่ง่ายๆยืนกันจะคือเก่าเด้ แต่ก่อนแม่ให้ซองขึ้นไป เก้าสี่สี่เก้ามันไปบุญไปล่างจังสินะนามาหอดมือนี่แม่ก็เริ่มวิเคราะห์ได้ซุมือซุมือเนาะ
ครับ ครับ
แม่ยังว่าเก้าสี่
เก้าสี่ที่แม่
แม่น แม่น
เก้าสี่ แล้วก็หนึ่งเก้าวะแม่
แม่น
เก้าสี่กับหนึ่งเก้าใช่ไหมแม่
แม่นแม่ให้เก้าสี่กับหนึ่งเก้าเท่านั้น
วิ่งเก้าวะแม่ครับผมวิ่งเก้า
ครับ แม่น
วิ่งเก้านะครับผมเนาะ
แม่น
แล้วแม่
แม่มั่นใจว่าฮะ
วิ่งเก้าบนล่างบ่แม่ครับผมบนล่างบ่
บนล่างซะไปแต่ว่าเมียหนักอยู่ที่บนขันมันจับขันมันจับสี่กับหนึ่งมันสิเป็นบุญนะ
ครับผม อ๋อครับผมแม่ครับ
ถ้าเออถ้าเก้านี่มันก็มีหม่องจับอยู่ขันเก้าจับสี่จับหนึ่งมันสิเป็นบุญทันทีเลย
ครับผมแม่
ถ้าไปจับสองคือกระแสสองดังนี่
ครับ
มันสิเป็นเก้าสอง
ครับ
แต่ว่าเมียก็บ่กล้ายืนยันหรอกว่ามันสิเป็นจริงจำได้เมียก็บ่ได้ไปเป็นผู้ออกเนาะ แต่แต่ตาม
<laughs>
<laughs> แต่ตามของเมียเมียวิเคราะห์มามันก็มีสูตรของไผของมันเนาะ
ครับผมแม่ครับแม่นอยู่ครับ
อันที่เมียบ่เมียก็บ่ฮู้
ครับ
แต่ว่าฝากไว้เป็นเป็นคอยคิดเมียว่าสองเฮ็ดจังได๋ก็บ่มา
เอาบาทนี่ ว่าคักแท้แม่ <laughs> ว่าคักแท้เนาะบาทนี้เนาะ
เมียบ่ได้คักมันมันมันเป็นสูตรของแม่มาน่ะนะ
<laughs>
ถ้าเบิ่งคันมันมามันมาอีหลีมันสิมาได้แค่เก้าสองน่ะนะ
ครับผมแม่ แต่ว่า
เราก็สิเป็นได้แค่ล่างมันบ่เป็นบน
แต่ว่าแม่ให้มาหนึ่งเก้ากับสี่เก้าที่แม่บ่กลับที่แม่
แม่น
เน้นที่สี่เก้าได้ไหมเนาะเน้นเน้นเน้นที่เก้าสี่
เก้าสี่เก้าสี่
ครับผมแม่
แม่แม่เป็นคนให้แม่บ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่มือแรกจนฮอดมือสุดท้ายสิเปลี่ยนแปลงแต่ว่าสินักบุญนักลางเท่านั้น
อ๋อครับผม แล้วแม่เก้าสี่นี่นักบนหรือล่างครับผมแม่เก้าสี่นี่นักบนหรือล่างครับผม
แม่น ฮะ แม่นักบุญนานมาฮอดมือนี้แม่นักบุญ
บน บนนะครับเนาะนักบนครับเก้าสี่
แม่
อืม แล้วการหนึ่งเก้าเลยแม่บนด้วยกันบ่
บนคือกัน
บนหนึ่งเก้ากับเก้าสี่บนครับผมเนาะวิ่งเก้า
แม่น
บนล่างแต่ว่านักบนนะแม่เนาะ
แต่ว่าอันไหนนักแม่แม่นักอยู่ที่เก้าสี่
ครับผม
แม่นเก้านี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแม่กันกันไว้ซื่อๆ
ครับผมแม่แล้วแม่
อันให้
คลิป แล้วแม่ครับผมคลิปแรกแม่ผมแปดมามันบ่บ่เอาบ่แปดแปดศูนย์แม่บ่เอาบ่
แม่น แม่น
เอาบ่แปดศูนย์น่ะ
แม่นณมือนี้แม่ขอตัดออกไปซะ
โอเคครับผมแม่ครับ
เกิดก็เกิดบ่เกิดก็บ่เกิดแม่ให้เท่านี้ล่ะ
ครับผม
แม่ว่า มาหอดมือนี่เปียดแม่เริ่มสิบ่มีความหวังน่ะนะ
ครับผมแม่ แล้วแม่
ถ้าว่าไปถ้าหนึ่งกับสี่มาแปดสิหลุดทันทีเลยน่ะนะ
แม่ ครับผมแม่แล้วแม่ให้คลิปแรกผมแม่ให้หนึ่งไอ้ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าเก้าสี่ได้ไหมเนาะเลขสามตัวครับ
แม่นแม่ยังอยู่คือเก่า
อ๋ออยู่เหมือนเดิมครับผมเลขสามตัว
แม่บ่ได้ บ่ได้เก่งหลักหน่วยดอก
ครับผมแม่
แต่เอาหลักร้อยดอก
ครับ
แต่แม่เป็นคน เอาเลขขยันซื่อๆ
ครับผมแม่
เลขขยันมาจับซื่อๆแต่มันก็บ่ได้เหนือความคาดหมายเขาจักเท่าใดดอกลองย้อนขึ้นไปเบิ่งโลดมันก็สิเลขตุ้มเก้านี่ล่ะ
อ๋อครับ ครับผม อืม
คันบ่แม่นสัญจรแม่สิฟันเลยแต่ว่าแม่ย่านสัญจรอีหยังก็เกิดขึ้นได้น่ะนะ
ครับผมแม่ล็อกแท้ก็ดีแม่ครับผมเตรียมใจไว้ด้วยงวดนี้ล็อกล็อกแน่งวดนี้นะ
แม่น แม่น คันว่าแม่นสัญจรแม่สิฟันคือศูนย์สามนั่นล่ะ
<laughs> ครับผมแม่ครับ
แต่แม่ฟันบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเป็นสัญจรหยังก็เกิดขึ้นได้
อ๋อ
แต่ตัวแม่แม่บอกเลยว่าแม่กับแม่สิบ่ซื้อเด้ แม่เป็นคนสิบ่ซื้อนึงคันแม่ซื้อไปแม่คาว่าเลขออกจะขัด
ครับ
ลาบขัดก้อย เอฟ ซี เถาะแม่ว่าจังซี่เด้
อ๋อครับผมแม่ครับ
แม่นให้ เอฟ ซี เป็นผู้ซื้อผู้ถือซะแม่สิขอผ่านซะแม่สิลองเบิ่งจักตั้งหนึ่งแต่ว่าเลขแม่สิผ่านอีกบ่งวดนี้นะ
ครับผมแม่ครับ เอา
แม่นคันบ่แม่นสัญจรนี่ โอ้ยแม่ยังว่าแม่มันใส่เลยล่ะเลขตัวนี้
<laughs> แม่คือว่าแม่ครับผมถามเนี่ย แม่คือว่าสองงวมาครับผมคือว่าบ่มีสองงวดนี้เอาถามเนี่ย
เอ้ามันอยู่ตามพ่อของแม่นี่ล่ะ
<laughs>
แม่นเข้าบ่ได้ไปหันก็จริง
ครับผม
ก็ต้องยอมรับความจริงในเลขสิบตัวมันก็มาเท่านั้นเนาะแม่นบ่
ครับผมแม่
แม่นกล้ายอมรับความจริงได้เลขบนมันมีสามตัวแม่นอยู่ดอกอย่าไปเบ้าถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหกตัว
ครับผม ครับผมแม่
เอาเบ้าแค่สามตัวล่างสองตัวเป็นห้าตัวห้าตัวนึงก็ต้องหลุดล่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผมแม่
แม่ก็บ่ได้ไปอยู่ในกล่องดอกแต่ว่าของแม่มันมาจังสั่นแหม
อ๋อ
ห้าหลุดก็หลุดมันมาอยู่เด้แต่ว่าแม่จับบ่ถือซื่อๆน่ะนะ
ครับผมแม่ครับ
นะอยู่เดี๋ยวนี้แม่แม่ยังคิดว่าแม่เริ่มคำทางเลขได้น่ะนะ
ครับผม
ช่วงหลังๆมานี่ลองเบิ่งเนาะ
ครับผมแม่ก็ขอบคุณแม่หลายครับผมครับผม
เมียแม่ว่าสองบ่มาอย่างนี้
<laughs>
ก็จะว่ากันเถอะเนาะอย่าเสียใจเถอะมัน ก็ย่างหน่อยๆมันก็สิได้ระวังอีกอยู่บ่ได้ถลำลึกต่อไปอีกแม่นบ่ล่ะ
ครับผมแม่ครับ เอา
แม่นกันไปอยู่ลอตเตอรี่มันก็ยังก็เกิดได้ดอก
ครับผมเอากับสุดท้ายนี้ครับผมนอกจากขอบคุณแม่หลายครับผมที่ให้ข้อมูลแม่ครับผมแม่
แม่นก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับผมครับ
เมียก็ยังมั่นใจว่าซีมาแห้งอยู่ของแม่เนี่ย
ครับผมแม่ครับ เอาตามนี้แม่เนาะครับผมเนาะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ครับผมครับผม
อ่า จ้าโชคดีได้เอฟซี เอ้ย
ครับผมแม่
อย่าว่าเมียถอวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์แหละเนาะ
ครับผมแม่ครับ <laughs> ครับผมขอบคุณแม่ครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
นี่ครับผมเนาะ แม่ ขอนแก่นครับผม เพิ่นว่า สองไม่มีทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะเพิ่นว่าสูตรไผสูตรมั่นครับผม เอามาบ้านนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมของแม่ขอนแก่นครับ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับแม่ขอนแก่นครับผม แม่เพิ่นย้ำเน้นโค้งสุดท้ายครับผมเนาะ เพิ่นบอกผมมาครับผมเพิ่นว่า สองไม่มาทั้งบนทั้งล่างครับผมเพราะว่าเลขแม่เพิ่นดับสองครับผมเนาะหรือว่าเลขไม่น่าลงทุนครับผมเนาะ นี่ครับ คลิปแรกครับผมแม่ให้มาครับผมนี่ครับ วิ่งแปดบนครับผมเนาะแม่ว่า ตัดออกครับผมไม่เอาแปดครับผมเนาะ นี่ครับคลิปแรกครับผมนี่ครับ ห้าหนึ่งเก้า ห้าสี่ ห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าสี่วิ่งเก้าครับผม แม่เพิ่นว่าเอาแค่ชุดนี้ก็พอครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะแม่เพิ่นบอกผมมาครับผมเพิ่นว่า เก้าเน้นบนครับผมเนาะนี่ครับวิ่งบนล่างเก้าเม็ดเดียวครับแต่เน้นที่บนครับผมเนาะ เลขสามตัวครับผมยังชุดเดิมครับห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าสี่เลขสองตัวครับหนึ่งเก้า เก้าสี่ เน้นบนครับผมเนาะ เก้าสี่ เน้นบนครับ นี่ครับ แม่ว่า ตัดแปดทิ้งครับผมเนาะเอา โค้งสุดท้ายแม่ขอนแก่นครับผม แม่เพิ่นบอกผมมาครับผมเนาะ หนึ่งเก้าเก้าสี่ เน้นตรงๆที่บนครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะอันนี้เอาครับ อันนี้ไม่เอาครับ คลิปแรกครับผมเนาะอันนี้คลิปวันนี้ครับ แคปหน้าจอครับผมกระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ